แอบบี้แฮปปี้ สวัสดีค่ะ Rhythm of Success วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงกฎแห่งการปรับตัวค่ะ สิ่งหนึ่งที่ถูกปกปิดเป็นความลับมาอย่างยาวนานนะคะ เกี่ยวกับตัวทฤษฎีวิวัฒนาการของชาวดาร์วินก็คือสิ่งมีชีวิตจะอยู่รอดได้เพราะการปรับตัวนั่นเอง การปรับตัวคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ดาร์วินเขาค้นพบนะคะ มันถูกซ่อนเป็นความลับโดยผู้มีอำนาจในยุคนั้น แล้วก็ยากที่ใครจะยอมรับ ว่าจะให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้รู้ถึงความลับนี้ กลัว กลัวว่าถ้าทุกคนรู้ในเรื่องของกฎแห่งการปรับตัวแล้วก็จะมาแย่งชิงความโดดเด่นความปกครองกัน การปรับตัวก็คือการถ้าอธิบายง่ายๆนะคะ ก็คือการเข้าพวก การเปลี่ยนสี การโอนอ่อนผ่อนตาม การตามไปตามกระแสนั่นเองนะคะ สิ่งที่ใช้ได้ดีในทุกสถานการณ์เพื่อการอยู่รอดก็เพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะ ในทั้งในชีวิต ในบ้านเมืองหรือในอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่ากระแสเป็นสิ่งสำคัญมากๆ อย่างปัจจุบันที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากระแสออนไลน์นั้นมันมาแรงจริงๆนะทุกคนต้องขายสินค้าที่อยู่บนโลกออนไลน์นะใครไม่อยู่บนโลกออนไลน์ก็จะอยู่ยากอยู่ลำบาก น้อยธุรกิจมากที่จะไม่เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราจะขายสินค้าให้กับใครก็แล้วแต่ เราต้องขายให้กับคนที่เขาต้องการ เราจะไม่ทำธุรกิจกับสิ่งที่คนไม่ได้ต้องการ บางธุรกิจที่เคยอดีตเคยเป็นความต้องการของคนในอดีต ปัจจุบันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป ปรับเปลี่ยนรูปแบบของสินค้า ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการให้บริการไปเพื่อตอบสนองความต้องการของคนในยุคปัจจุบันให้ได้ นี่คือการอยู่รอด คุณคงไม่ปลูกบ้านขวางน้ำหรือว่าขวางทางลม ถูกต้องไหมคะ การพูดจาก็เหมือนกัน เราก็คงจะไม่พูดขวางกระแสคนเชื่อส่วนใหญ่ทั่วๆไป ถ้าเราไปอยู่ในวงของความเชื่อที่แตกต่างจากเรา เราก็ควรที่จะนิ่งไว้ เราก็ควรจะเก็บความคิดไว้นะคะ แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมณตรงนั้นให้ได้เพื่อความอยู่รอดนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรหรือเราคิดว่าเขาคิดไม่ถูก แต่ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นั้น มันก็จะต้องมีการปรับตัว แล้วก็พยายามออกมาจากสถานการณ์นั้น เป็นดีที่สุด สินค้าที่มันเคยขายดี อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่า เขาต้องมีการเพิ่ม Product หรือปรับเปลี่ยน ตัวเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวเองเช่นกัน ตัวเราก็ต้องตามกระแสตามความต้องการของโลกปัจจุบันเช่นกัน ไม่ใช่ความการเปลี่ยนความคิด ไม่ใช่การที่บอกว่าคนส่วนใหญ่คิดผิดเราต้องคิดผิดตามหรอ ไม่ใช่ แต่เราจะต้องปรับตัวเพื่อที่จะอยู่ในโลกใบนี้ที่ปัจจุบันหมุนไปตามกระแสนี้ให้ได้ เราถึงจะอยู่รอด จับกระแสคนส่วนใหญ่มาแล้วทำเป็นธุรกิจซะ ถ้าคุณปรับตัวได้ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ ขณะเดียวกันก็ต้องเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่คาดไม่ถึง หากคุณจะขายสินค้าที่ตอบสนองความต้องการของคนส่วนใหญ่ ก็ต้องเป็นอะไรที่มีความแปลกใหม่ เพราะถ้าคุณตามคนที่เขาทำไว้อยู่แล้ว คุณจะต้องทำได้ดีกว่าเดิม ไม่เช่นนั้นก็ต้องเป็นคนแรกที่ทำอะไรบางอย่างที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าหรือคนส่วนใหญ่ให้ได้ กลมกลืนกับพวกเขาให้ได้ นำสินค้าหรือบริการของคุณไปกลมกลืนกับคนพวกนี้ให้ได้ หยิบจุดอ่อนของเขามาสร้างในสิ่งที่พวกเขาต้องการ แล้วขายให้กับพวกเขา การปรับตัวก็คือการปรับเปลี่ยนวิธีการเพื่อความอยู่รอดนั่นเอง โดยสรุปแล้ว อย่ายึดติดกับวิธีการเดิมๆ ถ้าคุณยังทำในสิ่งเดิม วิธีการเดิมๆ คุณจะไม่มีทางดำรงอยู่ได้ ในภาวะปัจจุบัน วงจรชีวิตของธุรกิจก็เช่นกัน ต้องมีการปรับตัว และลึกไว้เสมอเลยค่ะ ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ลูกค้าก็ขี้เบื่อ เอาใจก็ยาก หน้าที่ของคุณนะคะ ก็แค่ปรับตัว หาของเล่นใหม่ๆ ลูกเล่นใหม่ๆมาให้เขาแก้เบื่อ ก็ไม่ได้ถึงขนาดต้องเอาใจลูกค้ามากมายนัก แต่อันที่จริงแล้วก็ลูกค้าต้องการสิ่งนี้แหละค่ะ เอาอกเอาใจเล็กน้อยไม่ต้องมากมาย แต่ความจริงใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ยุคนี้ความประทับใจ การพูด เอ่อ เอาใจ ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนยังต้องการอยู่ สิ่งสำคัญในยุคปัจจุบันก็คือความเร็วค่ะ คนที่ทำอะไรได้รวดเร็วตรงกับความต้องการ ลูกค้าก็จะประทับใจ ถามเร็วตอบเร็ว ยิ่งในยุคออนไลน์แล้วแล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกที่จะจับจ่าย ซื้อของกับใครก็ได้บนโลกออนไลน์ โดยที่ไม่ต้องเดินทาง เพียงแค่ปลายนิ้ว เขาก็สามารถเปลี่ยนร้านได้ ในเสี้ยววินาที หากคุณตอบช้า การปรับตัวก็คือการเปลี่ยนสีผิวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมเหมือนกิ้งก่าถ้าเปรียบเสมือนแล้ว กิ้งก่าเขาจะเปลี่ยนสีได้ตามกับต้นไม้ที่เขาเกาะอยู่ ตามกับสิ่งแวดล้อมที่เขาดำรงอยู่ตรงนั้น คุณคนเดียวเนี่ยไม่อาจจะยืนเด่นอยู่อย่างท้าทาย ต้านกระแส ที่มันเชี่ยวกรากตอนนี้ได้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ในตอนนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงและพยายามเข้ามาสู่โลกปัจจุบัน ให้ทันเด็ก ทันโลก ทันเทคโนโลยีให้ได้ เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณอยู่รอดได้ แม้ว่าการปรับตัวบางครั้งมันก็อาจจะฝืนใจ มันอาจจะไม่ได้ตรงตามที่ใจอยากจะให้เป็น มันอาจจะไม่ใช่ตัวเรา โดยแท้จริง เราอาจจะไม่ชอบสิ่งนี้ แต่ เราก็ไม่ควรที่จะฝืนกระแส หาสิ่งที่ไปพร้อมๆกับ ตัวตนของเราเป็นความรักแล้วก็ต้องเกาะกระแสไปด้วย คุณถึงจะประสบความสำเร็จในธุรกิจยุคปัจจุบัน การปรับตัวก็ยังหมายถึง คุณต้องเข้าใจ เปลี่ยนแปลงตัวตนจริงๆของคุณ ถ้าคุณใช้ความเข้าใจ คุณจะไม่ฝืน การเปลี่ยนตัวเองด้วยความเข้าใจว่าโลกพัฒนาไปหรือว่าโลกกำลังก้าวไปสู่ยุคอะไร แล้วเราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ตราบใดที่คุณยังไม่ได้เข้าป่าไปปลีกวิเวก ตัดขาดจากโลกภายนอก ตราบใดที่คุณยังอยู่ ในสังคมออนไลน์ ในสังคมที่ทุกอย่าง ติดจรวดด้วยความรวดเร็ว ทุกอย่างซื้อขายกันบนโลกออนไลน์ คุณก็อาจจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ ดังนั้นหากคุณต้องการเงิน คุณก็ต้องกำหนดจำนวนเงินที่คุณต้องการขึ้นมาอย่างชัดเจน ว่าคุณต้องการแค่ไหน แล้วคุณ จะได้รับไม่เกินกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้อย่างแน่นอน เปรียบเสมือนคุณเป็นภาชนะในการรับ เงินที่คุณต้องการ วันนี้คุณปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะรับ เงินที่คุณต้องการนั้นหรือยัง การปรับเปลี่ยนตัวเองนั้นมันมีหลายๆรูปแบบเลยค่ะ เรื่องของรูปร่างหน้าตาการแต่งกาย ความรู้ วิธีการพูด วิธีการคิด ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อเป้าหมายของเราทั้งสิ้น และเงินที่จะเข้ามาจะอยู่กับเราหรือผ่านเราไป ขึ้นอยู่กับจิตใต้สำนึกของคุณที่จะรักษาเงินที่เข้ามานั้น ให้อยู่ในภาชนะของคุณได้มากน้อยแค่ไหน คุณทำตัวเองให้เป็นภาชนะที่ใหญ่ รองรับเงินจำนวนแค่ไหน คุณจะได้ตามจำนวนที่คุณต้องการ ณ วันนี้นะคะ กฎแห่งการปรับตัวจึงเป็นสิ่งสำคัญในโลกยุคปัจจุบันเพื่อการประสบความสำเร็จหนึ่งใน Rhythm of Success สวัสดีค่ะ